คู่นี้ต้องบอกว่าแค้นข้ามมาสามปีแล้วอ่ะเดี๋ยวแป๊บแป๊บนะครับสี่สามสองอ่ะ
เอามาสวัสดีครับทั้งสองคนเลยครับผม
สวัสดีครับผม อ่ะเขาบอกว่าแค้นมาเท่าไหร่สามปี
สามปีครับผม
ต้องบอกมาก้องธรณีนี่เคยชนะมาพิกัดร้อยยี่สิบสองวันนั้นอ่ะภาคนี้มาเจอน้ำหนักร้อยสามเอ็ด
ฝากใจครับ อ่า ไป ครับ
เรามาฟังของ
เป็นไง ก้องธรณีก่อนเลย
ก้องธรณีก่อนอ่ะมาไง
ครับผม สวัสดีครับ
ก้องธรณีเมื่อกี้เหยียบตาชั่งน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามเอ็ดครับ
ร้อยสามเอ็ด
ครับ
เป็นไงบ้างครับร้อยสามเอ็ด
ก็สวัสดีครับ
พอดีเห็นบอกว่าในอดีตที่ผ่านมาเราเคยชกกับเขา
ครับผม เคยชกสามปีที่แล้วครับ
อืมเป็นไงบ้างครับ
ครับผม ก็ชนะครับ
ชนะ คือวันนี้สามปีที่ผ่านมา วันนี้คิดว่าจะย้ำแค้นได้ไหม
ก็ย้ำได้ครับ ต้องดูบนเวทีครับผม
อืม อืม สภาพร่างกายตัวนี้เป็นไงครับ
ก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ล่าสุดก็โชว์สวยเลย
ครับผม
ชนะชนะแตกกิ่งสางเล็ก
ครับ
คมปฏักครับ เคยเจอกันแล้วครับ อาวุธไหนที่สร้างความหนักใจให้กับเรามากที่สุดครับ
ครับผม ก็ ก็มีเข่าครับ แล้วก็ตีนครับ
อืม
ก็ดูบนเวทีดีกว่าครับ
อืม คิดว่าวันนี้แข้งซ้ายเราเตะอยู่ไหม
ก็น่าจะอยู่ครับผม
น่าจะย้ำแค้นได้ครับ ถ้าเกิดเขาเดินถึงตัวครับเรามีวิธีป้องกันยังไงบ้างครับ
ดูบนเวทีดีกว่าครับ
หรือว่ามีมีมีให้ดูแน่นอนแต่ว่าไม่ไม่บอกตรงนี้
ครับผม ครับ
ครับแก้เป็นยก
รอดูบนเวที
ครับผม
อ่ะครับ มาที่คมปฏักบ้างครับ โอ้โห สวัสดีครับน้อง
ใช่ครับ
แค้นสามปีที่ผ่านมา
ครับ
ยังฝังอยู่ในใจ
ครับ
วันนั้นบอกได้ไหมว่าเกมมันไปจบแบบไหนที่เราพ่ายไปวันนั้นนะครับ
ก็น่าจะ อือ ล้ม ล้ม
อืม วันนี้ก็วางเกมแก้เกมมาเป็นอย่างดี
ครับ
คิดว่าจะมาล้างอายล้างแค้นได้ไหม
ได้ครับ น่าจะได้
หลักๆเลยเขาบอกว่าเขาเตรียมแข้งซ้ายมาแล้วเราอะ
ก็เก็บแข้งซ้ายเขาครับ
คือหลักๆเราก็คือบังแข้งซ้าย
เรื่อยๆ ครับ
เดินถึงตัวตลอด
ครับ ไปเรื่อย ๆ
ไปเรื่อยๆ
ครับ
ถ้าเกิดดูว่าจังหวะเป็นรองเราก็พยายามเดิน
ครับ
ไฟต์นี้เก็บตัวไปซ้อมอยู่ที่
เดชรัต
เดรัตเป็นไงบ้างครับคู่ปั้มคู่ซ้อม
ครับ แล้วไปปล้ำค่าย TBM
อ
อืมือืมนี่ทีเดียว
มการปั้มทีบีเอ็มคู่ปั้มคู่ซ้อมเยอะเลย
เยอะเลย
มีทั้งใครบ้างนะยอดทองไทย
มีเพชรเพชรธงชัย
เพชรธงชัยใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
อืม
คือว่าวงในนี่ไม่ต้องพูดถึง
ครับ
หายห่วง
ครับ
มั่นใจว่าจะย้ำเอ้ยมาล้างล้างอายแก้มือได้สำเร็จ
ละอายได้
ครับ
อ่ะแฟนคลับถามมาเตะก้านคอ
ใช่ครับ ลูกทีเด็ดของเราเลย
เออจะมีจะมีให้เห็นไหม
วันนี้มีให้เห็นไหม
ถ้ามีโอกาสก็เตะอยู่ครับ
เออ
มันแล้วแต่โอกาส
ขอขอ ขอแค่มีโอกาส ถ้าโดนก็คือปิดบัญชีเลย
ครับ
แต่ถ้าไม่โดนก็ว่ากันไปอีกที
ครับ
ครับ
คิดว่าเกมจะออกมาในรูปแบบไหนครับวันนี้
ก็น่าจะสนุกครับ
อืมสนุกสั้นๆเลยครับน้องฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์เรานี้หน่อยครับ
ก็ฝากถึงแฟน ๆ FC ทุกคนครับ ไฟต์นี้จะล้างแค้นให้ได้ครับ
ครับผมก็มาที่กองธนีครับ
ใช่ครับผม
ก็วันนี้เต็มที่แน่นอนครับ ฝากเป็นกำลังใจให้ก้องธรณีด้วยนะครับ
ครับผมขอบครับ ขอให้ทุกคนโชคดีครับผมครับขอที่จะไปพักผ่อนขอบคุณครับ
ครับ
นี่ก็เป็น